เสร็จนะตู้บริจาคของเรานะคุณโยมนะ จะเป็นเจ้าภาพด้วยกันนะครับ นี่มาในการธรรมะ ในชั่วโมงหนึ่งนะโยมนะจะได้เข้าเวลาเหลือ2 นาทีที่โต๊ะบวงสรวงในขณะนี้นะ 9:29อนุโม
ปฏิบัติในศาสนพิธีของทางพุทธศาสนิกชนของสาธุชนทุกท่านนะครับ
อาตมานั้นก็มา ถือว่า ในการพิธีบวงสรวง
วัดมณีวงศ์ตำบลดงละครอำเภอพร้อมใจกันนี้ขอกราบอาราธนาและขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ลำดับ และการเทพดา สัมพุทธเจ้า เรารู้ วิสุทธิมันสีขอให้จงได้ ให้กุศล ความเจริญและ ต่อวัดมณีวงศ์แห่งนี้อันยิ่งใหญ่ ด้วยความเชื่อว่า องค์พระพรหมนั้นที่เครื่องสังเวยเป็นที่รานี พระภูมิแดงต้นขาว
มาทายสังและกุศล ที่โยมได้กระทำให้ท่านตาเห็น ให้โยม หรือไทยสบายใจโยมให้ชื่นอารมณ์ ใน ฤดี
สา ธุ สาธุ สา
ท่านด้วยนะคะแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านผู้ใหญ่ทุกท่านและทุกคน ขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งจิตใจและร่างกายนะคะรักษาจิตตัวเองให้แข็งแรงนะคะจะได้มีแรงที่จะทำงานของเราต่อไป
ตัสสะภะคะวะโต อะโมตัสสะภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปั โน สุขโต โลกวิ
ธัมมสารถิสัทธาเท
สัมพุทโธ
วิชาจาร
โน วิชชาจรณะสัม
ปันโน สุ
กวิ
ทาเทวมโนสา
นังพุทโธ ภะคะวา โต อะกาลิโก ภะคะวะตาธัมภะวะตา ธัมโม
สันทิฏฐิ
โค วิญญูหิติ
สวากขาโต ภะคะวะตา
ธัมโมกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจติปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย รัง ปุญญเขตังโลกัส
ที่ น้อมจิตน้อมใจสู่พระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งเพื่อความเป็นสิริมงคล แด่พระสงฆ์จะสาธุพร้อมกับ คุณวิชัย ขอเชิญญาติโยมทุกท่านโดยพร้อมเพรียงกัน รังกะโรมาเสโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะอิมินาสัพพะสังฆังอภิวาเทมิ สวัสสามิสาธุ